สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะก็พบกับครูพลอย ในรายวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไรนะคะดูในวิดีโอได้เลยวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องแนวคิดในการแก้ปัญหาซึ่งเป็นยังไงบ้างคะในช่วงสถานการณ์โควิดเรียนที่บ้าน ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนักเรียนเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ อ่ะ มีปัญหาอะไรเก็บไว้ในใจแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตัวอย่างปัญหาที่ครูจะมาสอนในวันนี้ตรงกับปัญหาที่นักเรียนเจอหรือเปล่า ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวอย่างปัญหาเราต้องรู้ก่อนว่าทำไมเราจึงต้องเรียนแนวคิดในการแก้ปัญหา ที่เราต้องเรียนแนวคิดในการแก้ปัญหาก็คือในบางสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของเราเราเจอปัญหาต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอปัญหาเราต้องมองปัญหาให้ออกว่าปัญหานั้นเป็นปัญหารูปแบบใดแล้วเราจะได้แก้ปัญหาได้ถูกต้องและรวดเร็วนะคะวันนี้วิธีการแก้ปัญหาที่คุณครู นำมาสอนนักเรียนมีอยู่สามวิธีวิธีที่หนึ่งคือแนวคิดการทำงานเป็นลำดับ วิธีที่สองที่เป็นสีแดงนะคะ แนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไข และวิธีที่สามคือแนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำ ซึ่งแนวคิด การทำงานแต่ละอย่างนะคะจะมีลักษณะที่แตกต่างกันเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันทีละแนวคิดเลยนะคะ อ่ะมาดูกันแนวคิดการทำงานแบบเป็นลำดับนักเรียนสังเกตดูสิคะว่าในภาพนี้ นะคะนักเรียนเห็นอะไร เป็นห้อง น่าจะเป็นห้องนอนใช่ไหมคะเพราะว่ามีเตียงนอน อ่าน่าจะเป็นห้องนอนของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ห้องนอนของใครเป็นแบบนี้บ้างคะอืมลองดูห้องนอนห้องนี้มีปัญหาอะไรคะที่นักเรียนเห็น สังเกตดูด้านบน ด้านบนเป็นยังไงคะ มีหยากไย่อ่ามีหยากไย่เป็นสิ่งที่ควรมีในห้องไหมคะไม่ควร นะคะ ต่อมา มีอะไรอีกอ่าดูที่ตู้สิคะที่ตู้มีอะไรเห็นไหมคะว่ามีฝุ่นอยู่อ่านักเรียนดูที่พื้น อ่าดูอีกดูที่เตียงนอนดูที่ผ้าม่าน ห้องใครเป็นแบบนี้บ้างห้องนอนใครเป็นแบบนี้อ่าเพราะฉะนั้นปัญหาที่เราเจอในภาพนี้คือห้องนอนที่ทำไมคะสกปรกเพราะฉะนั้นห้องนอนเราไม่ควรเป็นแบบนี้นะคะเราควรต้องทำความสะอาดเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องทำความสะอาดห้องนอนอันนี้คือการทำงานอย่างเป็นลำดับการทำงานอย่างเป็นลำดับคืออะไรมีการเรียงลำดับที่ชัดเจนขั้นตอนที่หนึ่งไปขั้นตอนที่สองไปขั้นตอนที่สาม สี่และห้าจนถึง ที่ การแก้ปัญหาสำเร็จ ต่อมาเรามาดูว่าถ้าเราต้องทำความสะอาดห้องนอนเราจะทำอย่างไร อ่าในการทำความสะอาดห้อง ถ้าทำความสะอาดตามหลักที่ถูกต้อง เราจะต้องเริ่มจากบริเวณที่อยู่สูงที่สุด ไปถึงบริเวณที่อยู่ต่ำที่สุดนะคะ อะไรล่ะที่อยู่สูงที่สุดก็คืออะไรคะ การกวาดหยากไย่บนเพดาน หลังจากที่กวาดหยากไย่บนเพดานเสร็จนักเรียนคิดว่าต้องทำอะไรต่อ อ่า ลำดับที่สองคือทำความสะอาดตู้เสื้อผ้านะคะ ลำดับที่สามคือเช็ดหน้าต่าง และลำดับที่สี่คือทำความสะอาดชั้นวางของ ต่อมาคือลำดับที่ห้าเปลี่ยนผ้าปูที่นอน และสุดท้ายอยู่ด้านล่างสุดเลยก็คือการกวาดและถูพื้นนั่นเอง เห็นไหมคะ มีลำดับขั้นตอนบอกว่าเราจะต้องทำความสะอาดอะไรเป็นขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก คำถามครูถามว่าถ้าเรา กวาดและถูพื้นก่อน แล้วเราถึงมากวาดหยากไย่บนเพดานจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือหลังจากที่เราทำความสะอาดพื้นเรียบร้อยแล้ว แล้วเรากวาดหยากไย่บนเพดานเป็นยังไงคะ เศษฝุ่น เศษหยากไย่บนเพดานก็หล่นลงมา ใช่ไหมคะ พื้นเราก็ต้องมาทำไมคะ กวาดถูใหม่ เป็นยังไง แก้ปัญหาทำงานซ้ำซ้อน ครูมีคำถาม คำถามของครู พอเวลาเราสวมใส่เสื้อผ้า อ่า นักเรียนสวมเสื้อหรือสวมกางเกง ใช่ไหมคะ พอสวมเสร็จแล้วนักเรียนจึงจะสวมรองเท้า ครูถามว่าถ้านักเรียน สวมรองเท้าก่อน แล้วนักเรียนค่อยสวมเสื้อกับกางเกงได้ไหม อ่า ได้ไหมคะ ก็คือได้ แต่ แต่จะเกิดอะไรขึ้น พอเวลาเป็นอย่างนั้น ถ้าเราสวมรองเท้าก่อนแล้วค่อยสวมกางเกง เกิดอะไรขึ้นคะ กางเกงหรือเสื้อผ้าเราก็ทำไมคะ เลอะเปรอะเปื้อนไปด้วย หรือบางครั้งเราอาจจะใส่กางเกงไม่ได้ อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่างการทำงานแบบมีลำดับนั่นเอง ต่อมา มาดูนอกบ้านกันบ้างดีกว่า แต่เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นบ้านของเด็กหญิงอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาชื่ออะไร อันนี้คือการทำงานแบบมีเงื่อนไข การทำงานแบบมีเงื่อนไขคือ เป็นการทำงานที่มีเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยวข้อง พอเวลานักเรียนจะแก้ไขปัญหาหรือลงมือทำ นักเรียนต้องพิจารณาก่อนว่าเขามีเงื่อนไขอะไร หลังจากที่พิจารณาแล้วว่ามีเงื่อนไขอะไร นักเรียนจึงใช้เหตุผลในการพิจารณาปัญหาและลงมือทำ ดูตัวอย่าง อ่า บ้านของเด็กหญิงคนนี้ชื่ออะไรคะ อ่า ชื่อเด็กหญิงพลอยใส ปัญหาของเขาคือที่บ้านของเด็กหญิงพลอยใสมีขยะจำนวนมาก เรามาดูกันว่าบ้านของเด็กหญิงพลอยใสมีอะไรบ้าง มีขยะอะไรบ้าง อืม เยอะแยะเลย มาดูชิ้นที่หนึ่ง อ่า มาดูชิ้นที่หนึ่งคือ กล่องกระดาษใช่ไหมคะ กล่องกระดาษ กล่องกระดาษ ชิ้นที่สองคือถุงพลาสติกและขวดน้ำ ชิ้นที่สามคืออะไรคะ ขวดสเปรย์ และชิ้นที่สี่คือกองเศษใบไม้ เป็นยังไงคะ เยอะไหมอ๋อ เยอะแยะเลย แต่นักเรียนสังเกตดูดีๆ ขยะแต่ละชิ้นเป็นขยะที่เป็นขยะคนละชนิดกัน เวลาเราทิ้งขยะ เราจะต้องทิ้งให้ถูกวิธี นักเรียนดูค่ะ ถังขยะมีอยู่สี่ชนิด ซึ่งถังขยะแต่ละชนิด จะต้องใส่ขยะให้ถูกประเภท มาดูค่ะ ถังขยะสีเขียวคือถังขยะที่ทำไมคะ ย่อยสลายได้ ถังขยะสีเหลืองคือขยะรีไซเคิล และถังขยะสีน้ำเงินคือขยะทั่วไป และสุดท้ายคือถังขยะสีแดงเป็นถังขยะที่ใส่ขยะที่อันตราย มาช่วยครูดูหน่อย ว่าเด็กหญิงพลอยใสจะต้องทิ้งขยะที่ไหนบ้าง อันนี้คืออะไรคะ อ่า ใบไม้ ใบไม้ทิ้งใส่ถังสีอะไรคะ สีเขียว เพราะเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ สามารถเอามาทำเป็นปุ๋ยได้ ต่อมา ขยะรีไซเคิล อันนี้ควรจะอยู่คู่กับอะไรคะ กระดาษหรือกล่องกระดาษ อ่า ต่อมาคือขยะทั่วไป ถุงและแก้วน้ำ และสุดท้ายขวดสเปรย์เป็นขยะที่อันตราย เราก็ใส่ถังสีแดง อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างการทำงานแบบมีเงื่อนไขนั่นเอง มีเงื่อนไขมาเป็นตัวกำหนดว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะต้องแก้ปัญหาหรือต้องการผลลัพธ์อย่างไร เป็นยังไงคะ ยากไหม ไม่ยากนะคะ มาดูแนวคิดแบบสุดท้ายและ แบบสุดท้ายคือแบบที่เท่าไหร่คะ สาม นะ มีสามแนวคิด แบบสุดท้ายแนวคิดแบบวนซ้ำ แนวคิดแบบวนซ้ำก็คือการทำงานบอกอยู่แล้วซ้ำๆ ต้องทำหลายๆครั้งจึงจะทำไมคะ แก้ปัญหาได้ แต่พิเศษนิดนึง แนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำเนี่ย มีจำนวนการทำงานที่แน่นอนและไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นการทำงานแบบวนซ้ำแบ่งออกเป็นสองประเภทคือแน่นอนและไม่แน่นอน มาดูตัวอย่างแรก การทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งแน่นอน อ่า อันนี้ครูพาออกมานอกบ้านแล้วนะคะ อ่า ดูในภาพ เด็กผู้ชายคนนี้เขาเริ่มต้น อ่า เริ่มต้นยืนอยู่ ดูว่าอันต่อไปเขาจะทำอะไร อ่า วิ่งรอบที่หนึ่ง ต่อมาวิ่งรอบที่สอง และลำดับต่อมาคือวิ่งรอบที่สาม และสุดท้ายคือหยุดวิ่ง เพราะฉะนั้นปัญหาของเขาก็คือการวิ่งของเขา เขาจะต้องออกกำลังกาย โดยเขากำหนดกับตัวเองว่าเขาจะวิ่งจำนวนกี่ครั้งคะ สามรอบหรือสาม สามครั้งนั่นเอง เขาต้องวิ่งจำนวนสามรอบ เขาถึงจะหยุดวิ่ง วันนี้เขากำหนดมาว่าเขาจะวิ่งตั้ง ตั้งสามรอบแน่ เพราะฉะนั้นถ้าวิ่งได้สองรอบเขาหยุดวิ่งได้ไหม ไม่ได้ อ่า เพราะว่ายังไม่ตรงตามที่เขากำหนดไว้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่างนะคะ การทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งแน่นอน ตัวอย่างอื่นๆก็เช่นถ้าคุณแม่ให้นักเรียนไปตักน้ำใส่ถัง ทั้งหมด ห้าขัน อ่า นักเรียนก็ตักขันที่หนึ่ง ขันที่สอง สาม สี่ ห้า พอครบห้าขันนักเรียนก็ทำไมคะ หยุดตักนั่นเอง ก็คือมีตัวเลขมากำกับชัดเจนนะคะ อ่า แต่ถ้าเราเขียนเป็นโปรแกรม มีวิธีการเขียนที่สั้น กว่าเดิม ก็คือใช้สัญลักษณ์เข้ามาช่วยนะคะ ใช้สัญลักษณ์ตัวไหน อ่า นักเรียนจะเห็นนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือมีเลขสามกำกับอยู่ อ่า มีเลขสามกำกับอยู่ตรงนี้นะคะ มีเลขสามกำกับอยู่ ก็คือแทนที่เราจะวาดรูปการวิ่งทั้งหมดสามรอบ แล้วก็ใส่ตัวเลขไปซะ อ่า นะคะ ยากไหม อ่า ไม่ยากเกินไป ต่อมาหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้ว เราต้องไปทำไมคะ ชำระร่างกายให้สะอาด ใช่ไหมคะ เพราะเหงื่อใครออก เพราะฉะนั้นเราจะเจอสถานการณ์ตัวอย่างการทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งไม่แน่นอน คืออะไร อ่ะ อ่ะ ดูภาพ เริ่มต้น เห็นไหมคะ ใส่ชุดเตรียมตัว จะอาบน้ำและ ต่อมาใช้ขันตักน้ำ อ่า เราใช้ขันตักน้ำ ต่อมาก็ใช้ขันตักน้ำอีก แต่ครูได้บอกไหมคะว่าต้องตักน้ำกี่ขัน ครูบอกไม่ได้ว่านักเรียนต้องตักน้ำกี่ขัน ถึงร่างกายนักเรียนจะสะอาด เพราะว่าบางวันเราอาจจะทำงานหรือว่าวิ่งเล่นมาเยอะ เราก็ต้องอาบเยอะหน่อย ใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นครูจึงบอกไม่ได้ว่านักเรียนต้องใช้น้ำเนี่ย ใช้ขันเนี่ยตักน้ำทั้งหมดกี่ครั้ง จึงจะครบหรือจึงจะหยุดอาบน้ำได้ อันนี้คือการวนซ้ำแบบมีจำนวนครั้งที่ไม่แน่นอน อ่า นักเรียนดูนะคะ อ่ะนักเรียนดูความแตกต่าง จำนวนครั้งที่แน่นอนกับไม่แน่นอนคือตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ในสัญลักษณ์เครื่องหมายวนซ้ำมีตัวเลขกำหนดไหมคะก็คือไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะว่าครูบอกว่า เป็นการวนซ้ำที่ไม่แน่นอนนั่นเอง เพราะฉะนั้น เรามาสรุปสาระสำคัญสำหรับบทเรียนในวันนี้ อ่า วันนี้นะคะเราเรียนเราเรียนเรื่องแนวคิดในการแก้ปัญหาแนวคิดในการแก้ปัญหามีอยู่สามรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งสีเหลือง การทำงานแบบมีลำดับเป็นขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสิ้นสุด ต่อมาแนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไขคือมีเงื่อนไขมาเป็นตัวพิจารณาหรือกำหนดเกณฑ์เราต้องใช้เหตุผลมากขึ้น ในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาอย่างตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างก็คืออะไรคะการทิ้งขยะให้ถูก ประเภทของถังขยะนั่นเอง นะคะและ แนวคิดสุดท้ายคือวนซ้ำคือการทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งแน่นอนและไม่แน่นอน อ่าช่วงสุดท้าย นะคะ บทเรียนนี้ชั่วโมงนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายก็คือถามมาเดี๋ยวไปตอบ นะคะนักเรียนหลังจากที่ดูวิดีโอแล้ว เกิดคำถามมีข้อสงสัยแล้วจะถามใครถามครูนี่แหละค่ะถามมาเดี๋ยวครูไปตอบแล้วจะถามยังไงอะคะอ่านักเรียนจะถามได้ก็คือนักเรียนต้องอยู่ในกลุ่มครูพลอยนักเรียนชั้นป หก ก่อน นะคะถ้าใครอยู่แล้วเนี่ยก็จะสามารถดูวิดีโอนี้ได้อยู่แล้วนะคะหลังจากนั้น นักเรียนก็เลือกที่คู่มือ นักเรียนเลือกที่คู่มือแล้วนักเรียนก็จะเจอบทเรียนของคุณครูก็คือวิชาวิทยาการคำนวณนักเรียนคลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้ได้เลยอ่านักเรียนดูวิดีโอนี้แล้วหลังจากที่ดูจบมีข้อสงสัย อยากจะถามคุณครูจังว่าตรงนี้เป็นอย่างไรอ่าไม่ต้องโทรมา ถามเผื่อเพื่อนๆเขาสงสัยเหมือนเราให้นักเรียนพิมพ์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นตรงนี้เลยนะคะเน้นย้ำว่าถามเกี่ยวกับเรื่องการเรียนเท่านั้นนะคะถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องการเรียนมาเดี๋ยวครูไปตอบนักเรียนแน่นอน นะคะอ่าสำหรับวันนี้ ชั่วโมงนี้ครูก็มีเนื้อหามา ฝากนักเรียนเพียงเท่านี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย